ชายคนหนึ่งเสียชีวิตหลังจากรถเข็นไฟฟ้าของเขาชนกับรถยนต์ที่ขับโดยโจเซฟ มาร์ติเนส ผู้รักษาประตูอินเตอร์มิลาน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในเมืองโคโม โดยตำรวจระบุว่ารถเข็นดูเหมือนจะหักเลี้ยวเข้าไปในเส้นทางของรถยนต์ เจ้าหน้าที่กำลังสืบสวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ตำรวจอิตาลีกล่าวกับรอยเตอร์ว่า รถยนต์ที่ขับโดยโจเซฟ มาร์ติเนส ผู้รักษาประตูอินเตอร์มิลาน ชนเข้ากับชายคนหนึ่ง ซึ่งนั่งรถเข็นไฟฟ้ากำลังปั่นอยู่บนทางจักรยานริมถนนจังหวัดโคโม มาร์ติเนสหยุดรถเพื่อช่วยเหลือชายผู้นี้ซึ่งเสียชีวิตก่อนที่รถพยาบาลจะมาถึง อินเตอร์มิลานยกเลิกการแถลงข่าวที่กำหนดไว้ในวันอังคาร เพื่อเตรียมการก่อนเกมเซเรียอาวันพุธที่จะเปิดบ้านพบฟิออเรนตินา สโมสรปฏิเสธที่จะแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเหตุการณ์ดังกล่าว มาร์ติเนสเป็นผู้รักษาประตูมือสองของอินเตอร์ นับตั้งแต่ย้ายมาจากเจนัวเมื่อปี 2024 ผู้รักษาประตูชาวสเปนวัย 27 ปี ซึ่งเคยเล่นให้ลาสปาลมาสและแอร์เบไลป์ซิก ลงเล่นให้อินเตอร์มิลานไปแล้ว 12 นัด